ตัดกิ่งไร้สาย Delixi หก นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับผม แบตเตอรี่สามารถใช้ได้กับแบตทรงมากิต้าทุกรุ่นเลยนะครับผมที่เป็นทรงมากิต้านะไม่ว่าจะของจีนหรือของมากิต้านะครับผม ก็เป็นทรงนี้นะครับผมสามารถใช้ได้เลย ถ้าเกิดใครมีแบตเยอะๆอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเอาแบตเตอรี่ไปเยอะนะครับผมเอาไปเอาไปแค่ก้อนเดียวก็พอนะ ไม่รู้ว่าทางร้านมีตัวเปล่าไหมนะแต่ว่าน่าจะไม่มีตัวเปล่านะครับผม การใช้งานนะครับผมไม่ควรไปตัดไม้ที่มันเล็กเกินไปนะ ถ้าเกิดเล็กเกินไปมันจะกระชากนะผมแล้วอาจจะทำให้ตัวเครื่องพังเสียหายได้นะครับผมเพราะว่าเป็นมอเตอร์รอบต่ำนะ แนะนำให้ใช้กับไม้ที่ขนาดประมาณเท่าแขนนะครับ ก็ถือว่าพอดีแล้วนะครับผม นะ ตัวนี้เวลาตัดนะครับผมให้เอาตัวเลื่อยไปชิดกับกิ่งไม้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆ ขยับลงซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แบบว่าเอาข้างหน้าลงเอาข้างหลังลงนะครับผม
เบิ่งดูแม่ดูของผสมมันผสมสี
ถ้าเกิดดูดีๆนะครับผมก็จะตัดแบบนั้นตลอดนะครับ ทุกท่อนเลยนะ ที่ผมทำการตัดนะ ให้ทำการตัดแบบนี้จะตัดเร็วที่สุดนะครับผมที่ผมลองมาแล้วนะ ตรงปลายบาร์นะครับ ไม่สามารถเอาไปตัดได้นะ เราต้องให้ตัวไม้นะมาติดกับตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีพลาสติกเป็นขีดขีดขีดอยู่นะ ตัดก็ตัดแบบนั้นนะครับผม ถ้าแค่ตัดกิ่งไม้นะครับ ตัวเล็กๆนี้ก็พอแล้วนะ